สวัสดีครับ FC ทุกท่านนะฮะวันนี้เราอยู่กันที่วัดธรรมศาลา นะหลวงพ่อน้อยนะวัดธรรมศาลาจังหวัด นครปฐมนะเหมือนจะมี จัดงานประจำปีหรือเปล่าเอ่ยนะมีร้านค้า ตั้งเรียงรายนะครับเยอะแยะเลยนะครับ วันนี้ก็จะพา FC ทุกท่านนะฮะมาชมบารมีหลวงพ่อน้อยกันนะครับ ถึงกันแล้ว วัดธรรมศาลาเนาะนะหาที่จอดรถกันสักครู่หนึ่งนะครับ ตรงนี้เป็นสถานที่ประดิษฐานสรีระ ล่างนะหลวงพ่อน้อยนะทุกท่าน นี่ เป็นบรรยากาศ นะที่วัดธรรมศาลานะนี่เดี๋ยวเข้าไปดู สรีระสังขารของท่านกันนะ สาธุครับทุกท่านทุกคนนะครับวันนี้เราไปทัวร์เรามาจังหวัดที่เรามากันที่จังหวัดนครปฐมนะ ฮะ
ขอบคุณครับอาจารย์ครับ
หลวงพ่อน้อยนะครับ
ไหว้ก่อนนะขอก่อนกราบก่อนขอ
สรีระท่านจะอยู่ข้างในนี้นะครับ นี่นะ อยู่กระจกหนึ่งอยู่หลังกระจกนะครับ ก็ สรีระสังขารของท่านนะครับก็จะอยู่หลังกระจกนะอาจจะมองไม่เห็น นะครับต้อง สังเกตดีๆนะครับเพราะว่ากระจกค่อนข้างเป็นฝ้าเลย นะตอนแรกผมเข้าไปก็นึกว่าจะไม่มีนะที่ไหนได้ถามพระอาจารย์ ท่านบอกว่าอยู่นะด้านหลังกระจก นะ ก็ประวัติของวัดนะวัดธรรมศาลานะมีความสำคัญ ทางประวัติศาสตร์ตั้งแต่สมัยเป็นเมืองท่าของสหพันธรัฐทวารวดีนะในแผ่นที่ เมืองโบราณของนครปฐมมีบันทึก ถึงการมีอยู่ของวัดธรรมศาลาแห่งนี้ นะและมี หลักฐานทางโบราณคดีคือเนินเจดีย์โบราณ ในสมัยธรวดี ตั้งอยู่ในพื้นที่ซึ่งปัจจุบันมีขุดค้นพบหลักฐานลายปูนปั้น ในยุคสมัยธรวดี ตอนต้น ตลอด รวมถึงตำนานโบราณเรื่อง พญากงนะ นี่ก็เป็นประวัตินะ คร่าวๆนะก็ปูชนียสถานและโบราณสถานที่ควรเคารพสักการะนะ วัดธรรมศาลา เดี๋ยวไปดูวัตถุมงคลของหลวงพ่อน้อยกัน อยู่ทางด้านนี้นะฮะ นี่จุดบูชาวัตถุมงคลหลวงพ่อน้อย เดี๋ยวไปดูกันว่ามีแท้ทันหลวงพ่อหรือเปล่า ตอนนี้ทางวัดก็ เปิดจองตั้งแต่วันที่1 ตุลา 68แล้วเนาะ เป็นวัตถุมงคลที่ตู้วัตถุมงคลของทางวัดนะเดี๋ยวไปดูอันนี้มีรุ่นไหนบ้าง ก็จะมีหนังสือนะ 1,500 บาทนี่ก็มีแบบแขวนหน้ารถนะ แล้วก็ผ้ายันนะ อันนี้ก็ 1,500 นะหลวงพ่อน้อย 1,500 อันนี้ 1,000 แล้วก็ ภาพขาวดำรุ่น เก่าหลวงพ่อน้อย 5,000 บาท เป็นรูปเก่า แล้วก็มีตะกรุด ตะกรุด แล้วก็เป็นรูปเหมือน ขนาดบูชา นี่ก็เป็นรูปนะ นี่เป็นรูป ตะกรุดนี้เท่าไหร่ครับ99
999 บาทครับ
อ๋อ 999
เพิ่งปลุกเสกเสร็จนะครับ
ปีล่าสุดใช่ไหม ปีล่าสุด
รูปหล่อเหมือนกันนะ
อันนี้ก็500เป็นหนุมานเนาะ500แล้วก็ อันนี้100 บาท100 บาท เป็นเหรียญ100 บาท
แล้วเขาสองกระสอบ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  กระสอบ500
อันนี้เป็นพระผง20 บาท แล้วก็เป็นแบบพระปิดตา
บอก
100 บาท
ดัง
นะถ้าเป็นอีกเนื้อหนึ่งก็400อันนี้น่าจะเนื้อเงินนะ800 บาท
มี เยอะ กลุ่มนี้กลุ่มนี้แบบ เป็น แนวไม่พอ
ยอดธง100 บาท
ผมก็เว
มีปี55นะ
โม้
ปี55 200
โม้เวทนำเลย ที่ทางเราไป
แล้วก็หลวงพ่อสมศักดิ์200 บาท
เราก็จะสองดอกเนี้ยเสกขึ้น จบเลย
ว่าขับไปหา
อ๋อครับ โอ้ทำก็ทำหลังไม่ได้ เริ่มทำเป็นกระจกเลยนะ ไม่ต่อ หา เจอ ต่อไอ้เราก็หาไม่ต่อ
มันต้องอยู่ที่พระนะเขาบอกปุ๊บไอ้
ก็เป็นวัตถุมงคลที่ตู้วัดนี้ปีล่าสุดนะ รูปหล่อ
ก็บอกว่า แม่ต้องแปลงเงิน
แล้วก็ตะกรุดนะตะกรุด
ที่บ้านที่ คุณก็ นั่งร้องไห้ดู
ก็เป็นนะวัตถุมงคลของ ทางวัด ธรรมศาลานะหลวงพ่อน้อย นะที่เราพาทุกท่านมารับชมกันนะครับ นี่ ส่วนรุ่นอะไรนะครับปีไหนก็ต้องขออภัยด้วย ว่าที่ตัววัดไม่มีเขียนบอกนะฮะทุกท่านนะครับ ไม่แน่ใจว่าทันหรือไม่ทันนะต้องขออภัย FC ด้วยนะอันนี้ก็เป็นเจดีย์เก่า นี่โบราณสถานวัดธรรมศาลา จังหวัดนครปฐม นี่นะ เป็นเจดีย์เก่า นี่นะครับ เป็นบรรยากาศที่วัดนะที่ พาชมกันนะ ขอบคุณ FC ที่ติดตามรับชมนะครับ คำพูดใดวาจาใดกล่าวคำไม่สุภาพนะครับต้องขออภัย FC ไว้ในโอกาสนี้ด้วย นะฮะ สำหรับคลิปนี้ขอฝากไว้เพียงเท่านี้ขอบคุณและสวัสดีครับ